เอามันออกไป Meso Fat Body ยอดขายสูงสุด อยู่กันมาตั้งหลายปี แต่ก็ยังไม่หายสักที ไขมันเอ้ย ทั้งควบคุมอาหาร ออกกำลังกาย ทั้งเลือกกิน แต่ก็ยังไม่ดีขึ้น ฉันนี่ร้องกรี๊ดเลย พร้อมแล้วไปเลย
어서 들어와 날 더 알고 싶다면 아무도 모르는 날 만나보고 싶다면.
เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการกำจัดไขมันที่อยู่กับเรามานานหลายปี ตอนนี้ก็เตรียมตัวต้อนรับหุ่นสวยสับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้เลยค่ะ จองตอนนี้เพิ่ม ห้า ซีซี จ่ายเท่าเดิมที่ Unicorn Clinic รับจำนวนจำกัดนะคะ